โอ้โห จบไปแล้วนะครับกับแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าคู่แข่งของเรานะครับไม่เคยแพ้ใครในรายการเนชั่นลีกเลย รวมไปถึงตัวผู้เล่นนะครับ ตัวผู้เล่นหลักของเรานะครับหลายๆคนที่มีอาการติดโควิด สิบเก้า แล้วก็อาการเหนื่อยล้านะครับจากการเล่นสะสมเป็นเวลานาน โดยญี่ปุ่นนะครับก็เก็บ สาม แต้มในที่สุดนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ โดยเซตแรกนะครับเราก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เดือดนะครับ ผมคิดว่าเดือดนะ เพราะว่าดูจากฟอร์มการเล่นนะครับ ก็สนุกเลย แล้วเซตที่สอง แล้วเซตที่สามนะครับ ก็ ยากนะครับ การควบคุมบอลของเรานะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีนักนะครับ ทักษะเกมรุกและเกมรับของญี่ปุ่น ก็ทำได้อย่างดีนะครับ ยอมรับเลยว่าเตรียมพร้อมกันมาดีจริงๆ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต แต่เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติบวกกับฟิลิปปินส์นะครับ ว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไรกับเกมนี้ ไปดูที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ เท่าที่ดูมาจากไฮไลท์ ทีมชาติไทยเล่นไม่ได้แย่เลยวันนี้ แต่ทีมชาติญี่ปุ่นก็ยอดเยี่ยม ทั้งเกมรับและเกมรุกต่างจากทีมอื่นๆ ที่โจมตี ทีมญี่ปุ่นยังคงเล่นแบบสมัยก่อน ซึ่งพวกเขาอาศัยตัวตีภายนอกสองตัวอย่างหนัก และทั้งสองก็ทำผลงานออกมาอย่างยอดเยี่ยม ฉลาดและแข็งแกร่ง ภายในการป้องกัน พวกเขาสามารถขึ้นยืนแล้วปิดพื้นที่ได้หมด ยินดีด้วยทีมชาติญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ญี่ปุ่น สามต่อศูนย์ เซต ไทยไม่เป็นไร ถึงจะมาทั้งทีม แต่ไม่ง่ายที่จะเอาชนะญี่ปุ่น คิดว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ น่าเสียดายที่ทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่ไม่สมบูรณ์มากมาย เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นที่สามารถป้องกันอย่างยอดเยี่ยม และโจมตีพิเศษได้อย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ประเทศไทยยังคงอยู่ใน แปด ทีมชั้นนำ แต่พวกเขาจำเป็นต้องชนะการแข่งขันเพิ่มเติม ในการเข้ารอบสุดท้าย ฉันคิดว่าพวกเขายังมีโอกาส สวดมนต์เพื่อทีมไทยแลนด์อันเป็นที่รักแฟนจากฟิลิปปินส์ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมจากญี่ปุ่นชุดนี้อยู่ในระดับหนึ่ง พวกเขายังไร้พ่าย และยังรักษาตำแหน่งท็อปหนึ่งเอาไว้ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สะเทือนใจ ซารินะ โคกะ พิสูจน์ว่าทำไมเธอถึงเป็นกัปตันทีม เพราะเธอทำคะแนนได้ สิบ แต้มในเซตที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเซตที่ใกล้เคียงที่สุด เธอทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เล่นได้ดีทั้งสองทีม เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เราภูมิใจในตัวคุณสาวไทย วันนี้เราแพ้ วันหน้าเราต้องชนะ โปรดอย่ายอมแพ้ คนไทย หกสิบ ล้านคนเชียร์คุณอยู่ ด้วยรักและภูมิใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ แมตช์สุดมันแบบนี้เกิดขึ้นได้เฉพาะสองทีมมหัศจรรย์เท่านั้น ความพยายามอย่างยิ่งใหญ่ของทุกคน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เราทุกคนต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยได้เรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ในการแข่งขันครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับประเทศญี่ปุ่น และขอเป็นกำลังใจให้ไทยสู้ต่อไป ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ต้องดูเกมเต็มๆ โดยเฉพาะเซตแรกที่ไม่ใช่ไฮไลท์ ขอบคุณญี่ปุ่นและไทยสำหรับเกมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยได้หายไปเล็กน้อย พวกเขากลับมาบนโลกด้วยเท้าทั้งสองสำหรับผู้เล่นชาวไทยส่วนใหญ่เล่นในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และพวกเขาได้เรียนรู้อะไรมากมาย ในอนาคตอันไกล เราจะได้ยินสิ่งดีๆ จากพวกเขามากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปนะครับ อัชรา เธอพัฒนาได้มากในด้านการป้องกันและการโจมตี เธอดีอยู่แล้ว ทำให้เธอรอบด้านตอนนี้ ภูมิใจที่เธอพัฒนาขึ้นมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ดูสองทีมนี้สนุก เกือบจะมีระบบเดียวกันแต่ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกและความแข็งแกร่งของพวกเขาไร้ที่ติ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาบอกว่าเกมญี่ปุ่นกับจีนเป็นแมตช์ที่ต้องดูสำหรับประเทศญี่ปุ่น ฉันรู้ว่าพวกเขาสามารถตอบโต้ความแตกต่าง คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ความสูงและความคล่องตัว ความเร็วและความแข็งแกร่ง เลือกไม่ได้ว่าจะเชียร์ใคร รักทั้งสองทีม ฟิลิปปินส์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ มาตรฐานทีมชาติญี่ปุ่นน่าชื่นชม โกก้ายังมีฟอร์มการเล่นที่ดี มันเป็นเกมที่ดี ทีมชาติไทยแม้จะมีปัญหา แต่ก็ยังสู้ได้ดี รักทีมทั้งสอง ยินดีด้วยกับญี่ปุ่น ขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ใครรักปิยนุชก็แค่ชอบรอยยิ้มของเธอ ดีใจที่เธอกลับมา ฉันไม่สนใจว่าทุกคนจะพูดยังไง เพราะพวกเขาทำได้ดีมาก ฉันเชียร์คุณ รักทีมสาวไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยเริ่มต้นได้ดี หลังจากเอาชนะจีน แต่หลังจากนั้นผู้เล่นบางคนติดโควิด สิบเก้า และต้องดึงผู้เล่นบางคนที่เล่นไม่ได้นานพอ ยังไงก็ขอให้ทีมไทยโชคดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้ว่าทีมไทยจะแพ้ญี่ปุ่น แต่ชุดแรกในนัดนี้ก็ยังร้อนแรง ทั้งสองทีมทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าทีมไทยเก่งแค่ไหน ฉันรักทีมไทย พวกเขามีทักษะที่สูง สดใส ร่าเริง พวกเขาอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศในเอเชีย ในโอลิมปิก ความรักจากประเทศญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปนะครับ แม้ว่าผลการแข่งขันจะอยู่ที่ สามต่อศูนย์ เซต แต่ผลงานของทีมชาติไทยในรายการนี้ก็ยอดเยี่ยมมาก การปรากฏตัวของการต่อสู้โดยรอยยิ้มอย่างต่อเนื่อง แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตั้งหน้าตั้งตาสู้อีกครั้งในรอบสุดท้าย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันเป็นคนญี่ปุ่น แน่นอน ฉันเชียร์ญี่ปุ่น แต่เมื่อเห็นสาวไทยเล่นวอลเลย์บอลอย่างมีความสุข ฉันก็อยากสนับสนุนพวกเขา ไทยจะเป็นศัตรูตัวฉกาจอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักญี่ปุ่นและประเทศไทย และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็มาบอกว่า นับถือประเทศไทย รักทั้งสองทีม ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับ หากใครชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ